วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการเก็บไข่หอยกันนะคะ การเก็บไข่หอยยังไงถึงว่าจะเก็บได้แบบ ไม่แตกไม่หักไม่เสียหาย แล้วเก็บง่าย มาดูกันค่ะว่าเก็บยังไงนะคะ วิธีการเก็บไข่ อันนี้บอกไว้เลยนะคะว่าเวลาเก็บไข่อะ เก็บไข่หอยเชอรี่สีทอง ก็คือประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วเราเก็บจะเก็บง่ายมากอย่างนี้เลยนี่ค่ะ ก็คือว่าให้เปลือก ให้เปลือกไข่ด้านนอกรู้สึกจะออกขาวๆนิดนึง นะคะ แล้วเวลาดึงจะดึงง่ายแบบนี้เลย เวลาเก็บแล้วเราก็เอามาหงายใส่ถาดเอาไว้อย่างนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรอจนจนไข่เขาแห้ง นี่ค่ะ เก็บง่ายไหมคะ สองแค่สองสามชั่วโมงเวลาที่ว่าหอยไข่แค่นั้นแหละ เวลาเก็บก็จะเป็นการเก็บที่ง่ายมาก อันนี้ให้ดูกันเลย ง่ายแล้วก็ไม่ไม่แตกหักไม่เสียหายด้วยนะคะ ถ้าเป็นกระชังไข่อยู่กับขอบกระชังนะคะ ยิ่งง่ายใหญ่เลย จะแกะง่าย อันนี้เขาจะไข่อยู่กับไม้ ถ้าไม้อย่างนี้นี่ เราก็แค่ นี่ ดึงอย่างนี้เลย ดึงแล้วก็เอามาใส่ในถาด เนี่ยค่ะ ง่ายมาก แกะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เวลาเก็บ เพราะว่าเวลาที่ไข่เขาหมาดๆอ่ะ เราสังเกตดูว่าเปลือกด้านนอกอ่ะจะออกขาวนิดนึง คือเหมือนว่าแห้งพอหมาดๆนะคะ เวลาเก็บไข่จะเก็บง่ายมาก นี่เป็นวิธีที่หลายๆคนยังไม่รู้คิดว่าต้องรอให้ไข่แห้งก่อนถึงเก็บนะคะ จริงๆไม่จำเป็นต้องรอให้ไข่แห้งก็ได้ค่ะ เอาพอหมาดๆแบบนี้จะเก็บง่ายดีที่สุดนี่ไง จะไม่ค่อยมีการเสียหายเลย เก็บกับบ่อพ่อแม่พันธุ์ เสียหายน้อยมาก เราก็ค่อยๆเดินเก็บไปเรื่อยๆแต่ละบ่อนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการเก็บไข่ของเรา ง่ายแล้วก็ ไม่เสียหายด้วยค่ะ หลังจากเก็บเสร็จแล้วเราก็มารอลงตะแกรงสำหรับฟักได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ตะแกรงสำหรับฟักของเรา ตรงไหนว่างก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวิธีเก็บไข่หอยของฟาร์มเรา เก็บง่ายไหมคะ แค่รอหมาดๆแค่ช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็เก็บได้เลย เพราะว่าจะทำให้ง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ